โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็วันนี้เราจะมา deck ที่สามารถรีวิว สามารถไต่ rank ได้จริงๆเลยนะครับ ก็คือ deck 3 in 1 นะครับ นะ ก็จะรวมสารพัด deck เข้าไปนะครับ ก็จะมี combo หลากหลายนะครับ combo ที่ 1 ครับ เดวิดไดโนเสาร์นะครับ combo กับ มิทีสอันนี้ combo ที่ 1 combo ที่ 2 ก็คือ The Collector นะครับ ซึ่งเขาโครงมาจาก deck ทายใจนี่แหละ แต่ผมคิดว่ามันไต่ rank ไม่ค่อยได้แล้วนะครับ ก็เลยปรับเปลี่ยนบางส่วน ก็จะมีควินเจ็ตนะครับ การ์ดที่ไม่ได้จากมาจากเรดกูนก็ใช้ Energy ลดลง 1 นะครับ แล้วก็มี Sentinel ครับ เพิ่มการ์ด Sentinel อีกใบในมือจะเหลือแค่ 1 หากลงควินเจ็ตในก่อนหน้านะครับ แล้วก็มีเคเบิลที่เอาการ์ดล่างสุดจาก deck ฝ่ายตรงข้ามมาอยู่ในมือนะครับ ก็จะมี Agent โคซัสนะครับ นะสุ่มการ์ดนะครับนิกฟิลลี่ผมว่าไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะครับชางชีนี่เอามากันไว้นะครับเผื่อเขาลง infin ตัวพวกพลังต่อสู้ 9 หรือมากกว่านั้นใน turn ก่อนนะครับ turn 6 เราก็สามารถจัดการแม่งเลย โดยเฉพาะถ้ามี monster พวกสนามแกมมาแลบนะครับ เหมาะ แล้วก็มี Lady Sif ครับ ทิ้งการ์ดนะครับ จะ combo กับเฮลิเพื่อนที่ผมเรียกก็คือเฮอริเคนเนี่ยทิ้งเสร็จปุ๊บ ลงโกสไรเดอร์ต่อนำการ์ดที่ถูกทิ้งมาอยู่ในพื้นที่นะครับ บอกเลยว่ามีทั้งยานแม่ยานลูกเลยนะครับ ถ้าอยากเห็น combo นี้ไม่รอช้านะครับ ไป ตอนนี้ rank ผมอยู่ 64 นะครับ หลังจากคลิปก่อนนะครับที่สุ่มเล่น deck แห่งความหายนะนะครับ ก็ตกหวบเลย เล่นไปเล่นมาก็ยังตกหวบนะครับ คอมโบนี้นะครับ ให้เครดิตนะครับจากช่อง KK นะครับแต่ KK เขาจะมีเซราส่วนผมไม่มีก็เปลี่ยนเป็นชางชี โอ้โห เอาแล้วไอ้อย่างเงี้ยเล่นลำบากนะ บอกไว้ก่อน เดี๋ยวดูสนามนี้ฮะ โอเค เคเบิลครับ เอาการ์ดมา วูล์ฟเวอรีน เสกการ์ดมาครับ ได้เป็นบักกี้บาร์ครับ ไม่ได้ใช้ครับ บอกไว้ก่อน เอเจนต์ดีกว่า เผื่อได้ของดีๆ อย่างเช่นนามอเป็นต้น เอาละครับ ฟึบไปทางซ้ายครับผม ฟบ โอเค เราได้ในเด็กมีตั้ง5ใบ 4ใบนะครับ จะกล้าเล่นดีไหม มีโมเด็กด้วยซึ่งเราเล่นไม่ได้อยู่แล้ว อ่ะ เล่นยากว่ะ ตอนนี้ มอเบียส ปึ๊บ โอเคครับ ชนะครับ โอ้โห ตาแรกก็ตึงแล้วนะฮะ วิกตอรี่ วิกตอเรีย <laughs> นี่ช่วยเลยนะ ดาร์คฮอคเนี่ย คอมโบแหละมันเหลือ4ยังไงก็ชนะนะฮะ มาครับ ตาที่2ครับ วันเกมนี้เล่น5ตาครับ นะ พอหลังจากคลิปนี้นะครับ Marvel Snap คลิปนี้ก็ไม่รู้จะเป็นคลิปไหนต่อแล้วนะครับ คอนเทนต์เริ่มห่างหายนะครับ เพราะว่าน้องก็อยู่ที่บ้าน เกาะมอนสเตอร์ครับ โอเค พอจะเล่นอะไรออก turn 4แล้วลงชางชีต่อยมอนสเตอร์ ยังไม่มีวี่แววอะไรเลยนะ ณ ตอนนี้ เหมือนถล่มครับ เคลียร์เหมืองก่อนครับ ไม่ได้ลง3 turn ครับ บอกเลย ทำอะไรไม่ค่อยถูก โอเคครับ ต่อไปก็ชางชีครับ snap เลยครับ โป้ง มังกรพยัคฆ์ มังกรพยัคฆ์ <laughs> ชื่อคุณนะ มาไหมครับ ก็จะเป็นเดวิด ไดโนเสาร์นะฮะ สนามกลางผมไม่รู้เขาจะเล่นอะไรนะ ถ้าไวท์ไทเกอร์ก็อันตรายอยู่ กาโมล่า เขานึกว่าลงกลางสิ โถ หนุ่ม โอเคครับ ต่อมาครับ แล้วก็เอา Copy สุดนะ แล้วก็เอเจนต์ นะครับ วางไว้นะ แพ้แน่นอน <laughs> ถึงกับยอมแพ้เลยทีเดียวเชียวนะน้องๆ ได้มาอีก2คิว ตึงๆ เล่นง่ายไง เล่นง่าย นะ มันมี win condition เยอะแยะนะครับ นี่แหละ มันมี3 combo ครับ ก็คือ 3 in 1 คอมโบ อย่างแรกก็คือเดวิด อย่างที่2คือ The Collector อย่างที่3ก็คือ Hurricane อ๋อ แล็ก นะ ไม่เป็นไรเถอะ สำนักพิมพ์ Daily Bugle ได้ Invisible Woman ออกการ์ดก่อน ฟึบ ได้เป็นเดท ดีนะขโมยเดทเขามา แต่เราคงจะไม่ได้ทำอะไร โอเคเขาสแนปครับ แต่เขาไม่รู้นะว่าเดทอยู่ที่เรา <laughs> เทิร์น 4กะว่า ถ้าโกสไรเดอร์ ไม่ใช่นี่เขาสุ่มการ์ดนี่หว่า เฮล่า โอเค อย่างนี้ก็ ให้ตัดเดททิ้งเลย เพราะว่ายังไงก็สู้ไม่ได้ ตัดเดททิ้ง นั่นแหละ เทิร์น 5 ครับ เราก็จะเอา เดวิด ยัดไปตรงขวา โป้ง และสุดท้ายครับ ก็เอา ปึ๊บ แล้วก็ Invisible Woman เราจะไม่ snap นะครับ เพราะว่าตรงกลางเราสู้ได้หรือเปล่ายังไม่รู้เลย ปึ๊บ เป็น8 32 โอเค โมเด็กนะ บอกแล้วโถ ชนะครับ เพราะว่ามันตัดทิ้งหมดเลย ฟิง ฟิง แล้วก็เฮล่าครับ สุ่มการ์ด ชางชี บอกแล้วยังไงก็สู้ไม่ได้ฮะ ปึ๊บ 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 ค่อนข้างพลาดนะ ที่ได้มาจาก2เกมแรกก็เสียไปเลยนะครับ มาอีก2ตาครับ คือมันเล่นได้อะ แต่ถ้าเป็นเด็กพวก เมตาอะไรเงี้ย อย่างเด็กธานอสเนี่ยสู้ไม่ได้เลย ขโมยอัญมณีมาก็จบแล้ว เดือดลาบอะ โอเค ลงควินเจ็ตไว้ก่อน สถานทูต โอ้โห ตึงๆ เซนติเนลอะ เซนติเนลขึ้นมาครับ ก็จะเหลือ1 ปึ๊บ ได้คาเวนนะ ตัดเฮอริเคนฮะ ไม่รู้ว่า มิดเดิลไดเมนชั่นจะเป็นยังไงจะเอาโลมา ได้เฮอริเคนอีกนะฮะ โอเค อย่างนี้ก็ โอเคเดอะลาฟ ลงนี้ก่อน ต่อไปก็เดคูล่านะครับ ฟึบเป็น12คอกฮะ จะเล่นยากอยู่แล้วนะตอนเนี้ย ผู้ที่ลงการ์ดเพิ่มพื้นที่นี้ก่อน อ่ะ หลังจากนี้ลงปุ๊บ แล้วก็เอาอาร์เมอร์ แล้วก็เซนติเนล เราจะได้การ์ดฟรี2ใบ ได้ฮัก อีกอันหนึ่งได้ออนสลอตโอเค น่าจะพอได้แล้วเนี่ย คือ เซนติเนล เต็มมือพอดีครับ อาจจะเป็นไฮมัสหรือเปล่า โอเค อย่างนี้ก็ easy ฮะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้ใช้ combo อะไรสักอย่างนะฮะ ถ้าเอาชัวร์ครับก็จะปี 1 3 0 0 ไม่ได้ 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 โอ้โห เล่นยากอยู่เนี่ย 1 3 0 0 0 0 ฝั่งนั้น 23 17 มา เขาจะลงสู้ โอ้โห ลงนี่เดี๋ยวจริงวะเนี่ย นะครับ เฮอริเคน ออนสลอต ไฮมัสครับ เป็น 13 โอเค อย่างนี้ แล้วกินฮักครับ เรียบร้อยชนะ โอเค เราได้ 4 คิวขึ้นมาแบบ easy นี่ฮะ ใช้การ์ดที่สุ่มได้ให้เป็นประโยชน์นะครับ นะครับ ถ้าชอบดีฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ก็ช่วงนี้นะครับ ปิดเทอมซัมเมอร์ไปไหนบ้างนะครับ คอมเมนต์มาได้นะฮะ ควินเจ็ตขึ้นมาอีกแล้ว ควินเจ็ตลงกลางไว้ก่อน ดีที่ลง ไม่งั้นแย่กว่า เซนติเนล เอาเซนติเนลว่าไปไหนดี ไว้นี่กัน เรดพูล แอนเจล แล้วคาเน็ต น่าจะคาเน็ตอะต่อไป มันซีเรียลเวิร์ด ไม่ใช่ โมโดเวิร์ด โอเค โอเมก้าเล่นกับกาโมล่า เพื่อนต่อไปเราลงกาโมล่านะ เพราะว่า เขาน่าจะลงนี่แหละ จากทรงแล้ว คิดว่าอย่างนั้นนะ ใช่ครับ ขออนุญาตสแนปด้วยเลยกัน ต่อไปก็เราจะเล่นเดวิดกลางนะฮะ เดวิดกลางปุ๊บเราจะ คอมโบก็คือมิทีสแล้วก็คาเคเบิล นะฮะ เดดพูลเหมือนเดิม คิวมองเกอร์ เราจะมีคอมโบหนึ่งก็คือ ก็เหมือนเดิมครับ เคเบิลเสกการ์ดมา สนามนั้นเราปล่อยเลยนะ ก๊อป เดวิดนะครับ ปึ๊บ เป็น10 เคเบิลเอามาการ์ดอีกใบหนึ่งครับ ฟอร์สครับ ชาเวส เรียบร้อย นี่ฮะ ใช้คอมโบ วินคอนเนคชั่นเยอะๆ ก็จะมีโอกาสได้เปรียบ ไต่แรงได้สบายนะครับ แต่ต้องแก้เอาเอง สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ